โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับของ เราจะมาลองทดสอบกดโค้ดดูนะครับโค้ดนี้จะใช้ได้กับ OPPO นะครับที่เป็น Android ไม่สูงมากนะครับจะเป็น Android แปด Android เก้า อะไรประมาณนี้นะครับใช้ได้โค้ดนี้นะครับ เรามาลองดูกันนะครับกดตัวนี้นะครับเครื่องอาจจะติด Gmail หรือว่า โค้ดนี้จะมีผลสำหรับที่อยู่หน้าเลือกภาษาเท่านั้นนะครับจะมีผลสำหรับ เครื่องที่อยู่หน้าเลือกภาษาเท่านั้นนะครับผม ตัวเครื่องอาจจะติด Gmail หรือว่าล้างเครื่องออกแล้วนะครับจำ Gmail ไม่ได้สามารถใช้โค้ดนี้บักเข้าไปได้ครับ กดโทรฉุกเฉินนะครับดอกจันสี่เหลี่ยมแปดหนึ่งสามแล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมก็ได้ครับแปดหนึ่งสามก็ได้นะหรืออีกโค้ดหนึ่งก็คือแปดหนึ่งสองนะครับ แปดหนึ่งสองได้เหมือนกันครับ ดอกจันสี่เหลี่ยมแปดหนึ่งสองสี่เหลี่ยมนะครับแล้วกดสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับมันจะเด้งเข้าไปหน้าหลักอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแปดหนึ่งสองอ่ะภาษามันจะเป็นภาษาจีนนะครับเพราะว่า โค้ดแปดหนึ่งสองอ่ะมันจะเป็นโค้ดทางโซนใช้ไชน่านะครับแต่ถ้าเป็นโค้ดแปดหนึ่งสามจะเป็นโค้ด global นะครับอ่ะทีนี้ พอแต่ถ้าผมไม่แนะนำก็ท่านผู้ชมกดดอกจันสี่เหลี่ยมแปดหนึ่งสามสี่เหลี่ยมก็ได้ครับมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษมันจะกดง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นแปดหนึ่งสองก็จะเป็นประมาณนี้แต่ไม่เป็นไรครับพอมันเป็นภาษาจีนเราก็ไปที่การตั้งค่าครับรูปฟันเฟืองนะครับถ้าใครหารูปฟันเฟืองอย่างนี้ไม่เจอครับเลื่อนลงข้างบนจอครับแล้วก็กดไปที่ตรงนี้ รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนหานะครับแน่นอนครับว่ามันเป็นภาษาจีนเราก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้นะครับเราก็จะต้อง ดูจากรูปลักษณะนะครับ ลักษณะข้างหน้านะครับอย่างมันจะมีรูปกุญแจรูปมือรูปดวงตารูปปักหมุดรูปสายฟ้ารูปแบตรูปหัวใจเนี่ยอันนี้ให้เราเลือกไปที่รูปตัวนี้นะครับ รูปตัว A ครับสี่เหลี่ยมกรอบ A ตัวนี้นะครับตัวเปลี่ยนภาษาของเขากดเข้าไปครับ แล้วก็อันข้างบนจะเป็นโซนภูมิภาคนะครับจะเป็น region อันข้างล่างจะเป็น language ครับคิดว่านะ อันนี้มันเตือนเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับถ้าอ่านเป็นภาษาจีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลได้คร่าวๆประมาณนี้อันที่สองคือภาษานะครับ ให้เราเลือกไปเป็นภาษาที่เราถนัดครับไทยก็ได้นะครับ ติ๊กเป็นไทยนะครับแล้วก็กดขวามือบนสุด กดอันสีแดงๆนะครับเพื่อเป็นการยืนยันการเปลี่ยนเห็นไหมครับภาษามาเรียบร้อยแล้วอ่ะข้างบนเป็นภูมิภาคนะครับถ้าเราอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ภูมิภาคไหนก็เลือกภูมิภาคให้ตรงแค่นั้นเองนะครับ หรือบางท่านอาจจะใช้ภาษาไทยแต่อาศัยอยู่ในอเมริกาก็มีนะครับมีหลากหลายรูปแบบนะเราเลือกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะเลือกแบบ นี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับเป็นโซนภูมิภาคภูมิภาคอันนี้ถามว่าอิงจากอะไร ภูมิภาคตัวนี้นะครับถ้าเราตั้งในประเทศอะไรเวลานะครับจะเป็นออโต้สังเกตดูเวลาเวียดนามจะอยู่ที่ เจ็ดโมงเช้าสิบห้านาทีนะครับตอนนี้แต่ถ้าเราเปลี่ยนโซนไปเป็นออสเตรเลียเวลาก็จะเป็น สิบเอ็ดโมง เช้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงเช้าสิบห้านาทีนะครับถ้าเราเปลี่ยนไปโซนจีนเวลาก็จะเปลี่ยนนะครับเวลาจะออโต้เราแทบไม่ต้องไปตั้งเวลานะครับถ้าเลือกภูมิภาคโอเคครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับ ลองไปใช้กันดูครับสำหรับโค้ดบั๊กเข้าหน้าจอหลักนะครับสำหรับ OPPO เท่านั้นนะอันนี้ให้ดู โอ เอส ก่อน โอ เอส ตัวนี้น่าจะเป็น โอ เอส สิบ สิบ นะครับ คิดว่านะ ใช่ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็น Android สิบ นะครับ ถ้ามาทรงนี้ ไม่ใช่ Android อ่า นี่ครับ Android สิบ Color โอ เอส เป็น Color เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง อ่า ยังถือว่าใช้โค้ดไม่ได้นะครับ Android สิบ โอเค ลองมาใช้กันดูนะครับ ผมวิธีนี้ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับ ไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับ